ฮัลโหล
Hi. Schatje, moet je er hier wegpakken? Dat is hoeveel?
โอเค Darling, you not take here
I Already did.
water? อ๋อ หลังเลิกงานค่ะ กลับมาพ่อใหญ่อ้วนมีงานประจำคือช่วงนี้รดน้ำดอกไม้ค่ะ เดินออกกำลังกายนิดหน่อยนะคะ คนอ้วนๆต้องเดินออกกำลังกายนิดหน่อย หันหน้ามาหน่อย
Oh.
โอ้โห ดูเองค่ะยี่ห้อ พริกค่ะพริก รดพริกทั้งนั้น นี่เป็นบ้านผักค่ะ บ้านผัก มานี่ก็ สวนผักค่ะ ฝรั่งรดน้ำต้นไม้รดอย่างนี้ อย่างเร็ว
Die had je vanmorgen al gedaan, maar dat je...
Yeah. Darling, you can go inside นี่
Ja, dat weet ik.
อ๋อ เข้าไปได้ เข้าไปได้ <laughs> ใหญ่อยู่เด้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่อ้วนเข้าไปได้ไหม <laughs> Darling, you can come inside. <laughs> มักคักเด้เนี่ยบ้านพักเพิ่นนั่นโอ้ยหดอยู่ทุกมื้อเบเจ darling เบเจ take มีบักเขือ บักพริกจ้ะ
Schatje.
โอเค You come, you come say hello, bye bye ฮะ
Hallo, bye bye. Hi.
Bye.